กลับมาพบกับน้องซากุระอีกแล้วนะคะ จาก part ที่แล้วใครได้ติดตามนะคะซากุระของเราน่าสงสารมากเลย เราให้น้องซากุระเราได้พักผ่อนหน่อยนะคะวันนี้น้องซากุระของเราใจไม่ค่อยแข็งแรงนะคะทุกคนอุ้ยฝนตกหนักมากนะทุกคนฟ้าลั่นด้วย ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตกแต่งบ้านกันหน่อยดีกว่าฝาผนังบ้านเราก็จะเป็นสีขาวนะคะ จะเน้นธีมขาวนะคะทุกคน จะแบบมีลายดอกนิดนึง ใช่ สีขาวมันจะเข้ากับทุกสีนะคะทุกคนเสาก็สีเขียวงี้ ก็ต้องสีขาวเนาะ ตอนนี้เงินก็หมดแล้ว เดี๋ยวไว้มาทำต่อ อุ้ยคุณบอม เธอมาง้อน้องซากุระของเราหรือเปล่าเนี่ย นี่นายมาทำอะไรนะ ถ้าจะมาขอโทษเรื่องเมื่อคืนน่ะ ฉันไม่เป็นไรหรอกนะ ฉันไม่ได้ติดใจอะไรหรอก ฉันจะไปทำอาหารละ นายจะเดินตามฉันมาทำไมเนี่ย นายจะช่วยฉันทำอาหารงี้เหรอ ใช่ ถ้ามันทำให้เธอหายโกรธได้ ก็แล้วแต่นายเถอะ นายอยากจะทำก็ทำไปสิ คนผีทะเล ไม่คิดอะไรแล้วมาทำให้ใจฉันสั่นทำไมเนี่ย โอ๊ย ฮัท เกือบจะไหม้แล้ว อืม น่าจะสุกแล้วแหละ นี่นายพอแล้วล่ะ มากินได้แล้ว ตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว นายเป็นอะไรเนี่ย ฉันก็แค่รู้สึกผิดนะ ฉันขอโทษจริงๆนะ เมื่อคืนนะฉันมีธุระจริงๆ ฉันก็เลยแบบ ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยต้องทิ้งเธอไว้ บอกแล้วว่าช่างมันเถอะ แต่ถ้านายรู้สึกผิดจริงๆนะ นายจะไปวัดกับฉันก็ได้นะ ตอนนี้เนี่ยนะ ฝนตกเนี่ยนะ ใช่ แต่ถ้านายจะไม่ไปก็ได้นะ ฉันไม่ได้ว่าอะไร ไปสิ ถ้าเธอไปไหนฉันก็จะไปด้วย ฉันไม่ปล่อยให้เธอไปคนเดียวหรอกนะ อืม บรรยากาศดีมากเลย ว่าไหม ฉันไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ เธอไม่กางร่มหน่อยเหรอ ไม่ล่ะ ฉันชอบธรรมชาติ ว่าแต่ที่นายบอกว่าติดธุระนะ เมื่อคืนน่ะ คืออะไรหรอ บอกได้ไหม เออ ฉันจะบอกยังไงเดี๋ยว ก็แบบพอดีว่าคุณย่าไม่ค่อยสบายนะ ฮะ คุณย่าไม่สบายเหรอ ใช่ คุณย่าแม่บอกเธอนะฉันก็เลยไม่รู้จะทำยังไง แต่ตอนนี้นางหายดีแล้วล่ะ งั้นเราไปเยี่ยมคุณย่ากันไหม เอาไว้ค่อยไปเยี่ยมก็ได้ เดี๋ยวคุณย่าจะโกรธเอา เพราะฉันมาบอกเธอ เขาไม่อยากให้เธอเป็นห่วงนะ อืม ก็ได้ เฮ้ยทุกคน วัดสวยมาก แล้วแบบมีดอกซากุระบานสะพรั่งเต็มไปหมดเลยอะทุกคน คือแบบดูดีมาก แบบฉันอยากจะมาอยู่วัดนี้อะซากุระก็มีความแบบคิดถึงคุณย่านะคะเนี่ย ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าวัดแล้วนะคะทุกคน นายรู้ไหมทำไมฉันถึงมาวัด ไม่รู้สิ ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน เพราะฉันจะมาไหว้คุณพ่อคุณแม่ที่วัดไง แต่พอรู้ข่าวคุณย่า ฉันก็จะมาเขียนอวยพรให้คุณย่าด้วย อืมฮันหรอ แล้วเธอเขียนอะไรล่ะ ฉันก็เขียนให้คุณย่าสุขภาพแข็งแรงล่ะ เธอก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย อะไรนะ เปล่าไม่มีอะไร งั้นไว้เจอกันนะ อืม ได้สิ ขอบคุณที่มาเป็นเพื่อนละกัน เฮ้ย ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราของที่เราเก็บไว้มาขายดีกว่านะคะ ก็จะมีแบบพวกตู้เย็นเตียงนอนนะคะ เหลือแค่แบบแจกัน แจกันนี้มันสวยอะทุกคน เดี๋ยวเรามาตกแต่งบ้านดีกว่า แล้วก็อยากจะให้ซากุระนะคะ มีงานแบบมีงานเสริมนิดนึง ก็จะแบบสร้างโต๊ะคอมนิดนึงนะคะทุกคน แบบเออโต๊ะไม้เก้าอี้ไม้พอ ไม่ต้องหรูหราอะไรก่อนนะคะ เดี๋ยวโน้ตบุ๊กแบบราคาถูกๆก่อนนะคะทุกคน เอาไว้มีเงินค่อยว่ากัน เดี๋ยวเรามาหางานให้น้องซากุระของเราดีกว่านะคะทุกคน งานแบบไหนดีนะ มันก็ต้องแบบงานอิสระปะ เออ อิสระหน่อย มันจะได้แบบไม่หนักหน่วงเกินไป จะได้ทำอย่างอื่นด้วยไง เอาเขียนโปรแกรมดีกว่าเนาะ การเขียนโปรแกรมนะคะ เราจะเอาแบบเงินเดือนไม่มากก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าแบบน้องยังไม่มีประสบการณ์มากพอนะคะ ก็เลยจะต้องเริ่มต้นด้วยแบบเงินเดือนน้อยๆก่อนนะคะทุกคน เฮ้ยคุณบอม สาวชวนออกเดทนะคะทุกคน ไม่ไม่ไม่ได้ มันคือไอเดียที่ไม่ดีนะคะคุณบอม ยายแคทเธอรีน่าเนี่ยใครเนี่ย ระหว่างยายแคทเธอรีน่ากับซากุระสุดสวย คุณบอมจะเลือกใครคะ นี่ค่าไฟมาแล้วทุกคน สามร้อยสามสิบห้า บาทก็ไม่แพงนะคุณเธอ อะไรเนี่ยคุณบอม แต่ที่ฉันโทรมาเพราะไม่อยากตัดสินใจเองนะเฮ้ย เออ เอาดิ เดี๋ยวเรามาตั้งของดีกว่านะคะ เราจะเปิดร้านขายของกันหน้าบ้านนะคะ ขี้เกียจไปเปิดที่นู่นแล้ว ทีนี้ขายใกล้บ้านดีนะคะทุกคน ตอนนี้เรามีทุนทรัพย์แล้วไง เออ เลขเข้ามาค่ะ เลขเข้ามาของดีทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ
Ina Huh? Gift to babe. Doda Vepi. Bishi Panoisa Moik form.
สนใจไหมล่ะคะพี่
Reba.
ของราคาดีอย่างนี้หายากนะคะเนี่ย
Oi.
แร่นี่แพงมากเลยนะคะพี่ค่ะ
Watsu Gorg.
Uh-huh.
Oh, Iklo.
อะไรเนี่ยฉันได้งานใหม่แล้วจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ อุตตะอารมณ์ไหนของเขาอีกอะคุณเธอ
Winabot. C.
แบบ
Winar.
สาวชวนออกเดทแล้ว แบบเราไม่เห็นด้วย
She's a breezy.
ไม่พอใจงี้หรอ เดี๋ยวเรามาทำอาหารกันดีกว่า ซากุระเธอเนี่ยขนาดทำอาหารยังซุ่มซ่ามอีกนะเนี่ย ใจมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวก็งี้แหละ เออ แบบกลัวว่าของเราจะไปชอบคนอื่นนะคะคุณเธอ โอ้โห ใจแบบล่องลอยไปไหนแล้วเนี่ยคุณซากุระ อุ้ยตอนนี้นะคะ ทักษะการทำอาหารชั้นเลิศเพิ่มขึ้นระดับสองแล้วนะคะทุกคน เรามากินกันดีกว่า แล้วแบบกินแบบทุลักทุเลมากเลยอะทุกคน เอ็นดูการกินมาก อุ้ยขนาดล้างจานยังแตกเลยอะเราให้น้องพักผ่อนกันดีกว่านะคะ ช่วงนี้จิตไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว เช้ามาก็ฝนตกเลยนะเนี่ย โอ้โห ต้นไม้เราวัชพืชเต็มเลยอะทุกคน เราต้องกำจัดวัชพืชกันหน่อยนะคะเนี่ย น้องดูเศร้ามากเลย พอทำสวนปุ๊บมีความสุขเฉย นางคงจะชอบทำสวนมากเลยอะทุกคน โทรมาทำไมอีกล่ะเนี่ย เฮ้ย แคทเธอรีนาโดนเทแล้วทุกคน ซากุระเธอมีความหวังแล้วนะเนี่ย
Yes!
ซากุระเปิดประตูให้ผมหน่อย ข้างนอกพายุแรงมากเลยนะทุกคน ก็ได้ เข้ามาสิ ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าคนที่ผมรักคือคุณ เราเป็นแฟนกันนะ ตกลงค่ะ ค่ะ เธอพูดจริงนะ เฮ้ยทุกคน ฉันคิดทบทวนเรื่องนี้มาพอสมควร อยากจะถามว่าคุณใช้ชีวิตร่วมกับฉันหรือเปล่า เฮ้ยผู้ชายจะมาอยู่ด้วย ผมสัญญานะว่าผมจะดูแลคุณอย่างดี เราจะแต่งงานกัน เราสร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยก่อน คุณว่าไง โอเคค่ะ ฉันก็เห็นด้วยเหมือนกัน คุณสัญญานะว่าคุณจะไม่ไปนอกใจฉันนะ ถ้าฉันจับได้คุณตายแน่ ได้ ผมสัญญาว่าตอนนี้ผมว่าเราไปบ้านคุณย่ากันดีกว่า ผมจะพาคุณไปหาคุณย่า แล้วเราจะมั่นกัน โอเคไหม
Krimbao.
สวัสดีครับคุณย่า สวัสดีค่ะคุณย่า เฮ้ยยินดีด้วยนะหลาน ขอบคุณครับ ผมว่าผมจะมาขอซากุระมั่นให้คุณย่าเป็นพยาน ได้สิจ๊ะ แล้วซากุระเธอว่าไงล่ะ ตกลงค่ะ หนูพร้อม โอ้ดีดีลูกดี
Bor.
วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเลยนะครับคุณย่า ใช่จ้ะลูก ผมสัญญานะครับว่าผมจะดูแลซากุระให้ดี ซากุระผมขอมั่นคุณก่อนละกัน ตกลงค่ะ อุ้ยพอดีเลย ว้าว หวานแหววคู่นี้
Moosh!
แล้วเขาก็มาเดทกันต่อ อืม อาหารอร่อยมากเลย ใช่ไหมล่ะคะ ร้านนี้อร่อยมาก วันนี้คุณดูสวยเป็นพิเศษเลยค่ะ อุ้ยปากหวานนะเนี่ย คุณก็เช่นกันค่ะ คุณก็หล่อเป็นพิเศษเหมือนกัน
Soul, soul.
ถึงผมจะเป็นแค่นักตกปลาธรรมดาธรรมดา ผมก็จะไม่ให้คุณลำบากแน่นอนครับ ผมสัญญาเลยว่าผมจะรักคุณคนเดียว เราจะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกัน
Tobini.
ฉันเชื่อใจคุณอยู่แล้ว ส่วนเรื่องเงินน่ะไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราช่วยหากันก็ได้ น้องซากุระของเรานะคะ มีความเป็นแม่สีเรือนมากเลย วันนี้ฉันจะทำของหวานให้สามีฉันกิน การหั่นมีดของซากุระไม่ธรรมดาเลยนะทุกคน มีความช่ำชองชำนาญมากเลย เนี่ยถ้าคุณบอมนอกใจเนี่ย
Sona.
น่าตายเลยนะเนี่ย
Wana. Ah. Woohoo!
เดี๋ยววันนี้เราจะไปแช่น้ำพุร้อนกันนะคะทุกคน เพื่อให้ปณิธานของเราประสบความสำเร็จนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปแลกเป็นต้นเงินนะคะทุกคน ตั้ง ห้าพัน คะแนนเนี่ย เยอะอยู่นะ
Oh my gosh!
ฉันมีความเป็นแม่สีเรือน ดูดฝุ่น สามีฉันยังนอนอยู่เลย ตื่นแล้วเหรอคะที่รัก ฉันทำอาหารให้คุณกินแล้วนะ
Love.
อืม อร่อยมากเลย เป็นขนมหวานที่แบบใช้ผลไม้เยอะมากอะทุกคน ผมรักคุณนะ
Ah.
ฉันก็รักคุณเหมือนกันค่ะ
Shuna.
งั้นเดี๋ยวผมไปตกปลาก่อนนะ จะรีบกลับมา ได้ค่ะ เดินทางดีๆนะคะ อุ๊ย ดอกไม้ที่คุณบอมให้ออกดอกสวยงามแล้วนะคะทุกคน ดอกกุหลาบแห่งความรัก แล้วฉันก็มาทำงานต่อ เป็นคู่ที่น่ารักมากเลยอะทุกคน อุ๊ย งานนี้ยากจังเลย ไม่เป็นไร ฉันต้องสู้
Yeah. Dwee.
อุ๊ย ได้ปลาตัวใหญ่อะทุกคน
Yes!
ว้าว คุณบอม คุณไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย อุ๊ย ปลาตัวใหญ่มาก ปลาอะไรเนี่ย อุ๊ย เอาอีก เอาอีก ปลาทูน่าตายแล้วตัวใหญ่มาก ด้านซากุระนะคะเขามาเก็บผักผลไม้ขายนะคะ แล้วก็ทำอาหารให้คุณสามีนะคะ อาหารน่ากินมากเลยอ่ะ นี่คุณสามีกลับมาแล้วนะคะ
Wow.
คุณบอม โอ้โห วิ่งตาตื่นมาเชียวไงคะวันนี้ได้ปลาเยอะไหม อืม ก็ดีนะ ผมคิดถึงคุณมากเลย
Moi.
วันนี้ฉันทำอาหารให้คุณด้วยล่ะ
Gillamoosh.
ดูเหมือนคุณสามีจะไม่ค่อยอยากกินนะคะทุกคน โอ้โห พลังติดลบ เดี๋ยวเราเอาปลามาขายกันดีกว่านะคะทุกคน เร่เข้ามาค่ะ เร่เข้ามา ปลาสดๆจากทะเลเลยนะคะ
One.
อุ๊ยตาย ปลาไปก่อนเพื่อนเลยนะคะเนี่ย เหลือแต่ตัวเล็กจ้า เดี๋ยวเรามาเติมของนิดนึง ปลาตัวนี้ก็ใหญ่อยู่นะ ถึงจะเล็กกว่าปลาทูเมื่อกี้ก็เหอะ สนใจปลาไหมพี่
Peppy.
ปลาตัวนี้ก็ดีนะเนี่ย
Debishi Panoisa Moik form, huh?
กบของเราไปแล้วนะคะทุกคน ว้าว คุณดารามาซื้อปลาด้วย ตอนนี้ของเราก็หมดแล้วนะคะ
Ooh, Harpin.
เป็นไงวันนี้ขายดีไหม
So Griff.
ปลาผมได้ตัวใหญ่มากเลยนะ
Soy Griff.
ขายดีมากเลย
Buena soup. <laughs>
Ah.
Zelfie.
เดี๋ยวเรามาต่อเติมบ้านกันต่อดีกว่านะคะทุกคน เราเริ่มจะมีเงินแล้วไง เราจะมาต่อชั้นสองกันดีกว่า จะสร้างระเบียงแบบเออแบบเป็นห้องนอนแบบระเบียงข้างนอกไง ไว้ชมบรรยากาศไง แล้วก็มีประตูแบบเปิดหน่อย ใช่ ดูดีเลย ก็ต้องใส่ผ้าม่านสวยๆหน่อยนะคะอุ๊ยน่ารัก ตรงนี้มันดูโล่งไปใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวเรามาใส่ระเบียงเพิ่มดีกว่า เป็นระเบียงแบบไม่สามารถที่จะออกมาเดินได้นะคะ เอาตกแต่งบ้านเฮ้ย ดูไปดูมาก็ไม่แย่นะเนี่ย สวยอยู่นะ ขนาดแบบสร้างบ้านไม่ค่อยเป็น เรามาสร้างห้องลูกดีกว่า เอ้า เงินไม่พอซะแล้ว เดี๋ยวมาใส่ประตูนิดนึง เดี๋ยวเข้าห้องไม่ได้นะคะทุกคน อ่า เงินหมดละ เอ้า คุณเธอทำอะไรนะ ขโมยดอกไม้เหรอ โโอ้โห คุณเธอ
Flows it.
นี่เธอขโมยดอกไม้ของฉันเหรอ
Use it Bonza.
เธอกล้าดียังไงถึงมาขโมยดอกไม้ของฉันเนี่ยแล้วไงล่ะ
Ina Plavar.
เธอนี่มันหน้าด้านหน้าทนจริงๆเลยนะ
Wow.
เธอไม่สงสารลูกในไส้ของเธอหรือไง
Mifuno, Larkum, Espo. Muska,
มีแม่ขี้ขโมยขนาดเนี้ย
Muska, Fane,
หน้าด้านจริงๆเลยเชียว
Fane, Dundawalake, Grange.
มันเกินไปแล้วนะ ไม่อยากคุยกับเธอแล้วล่ะ
Cababine,
อ้าวอีนี่ขโมยดอกไม้เสร็จก็เข้าบ้านเลยจ้า
Boina. Z, Stabum.
เอ้าคุณย่ามาเหรอ เอะอะอะไรเสียงดังเชียวที่รัก ไม่เอานะอย่าทำหน้าอย่างนี้สิ คุณย่ามานะคุณ ทำหน้าสวยๆหน่อย เฮ้ยฉันแบบฉันโกรธนี่นาแต่ก็เอา
Bill Gora. Tobana or Flip. The Nep.
เถอะคุณย่าคิดถึงคุณย่ามากเลยค่ะ
Ah. Ha.
เดี๋ยวหนูเตรียมอาหารให้กินนะคะ
Say.
คุณย่าน่าจะเดินทางมาเหนื่อยๆ
<laughs> Deroy.
เดี๋ยวหนูว่าจะชวนคุณย่าไปออนเซ็นหน่อยอะค่ะ ว่าจะไปแช่น้ำพุร้อนด้วยกัน อืม เอาสิ
Eva.
ตอนนี้เราก็มาถึงออนเซ็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำหัวข้อปณิธานเพื่อให้ได้ต้นเงินนะคะทุกคน คุณยายอยู่เป็นมากอะ คุณเธอทำอะไรกันนะ ดูซิไม่เกรงใจคนนอนเลย นั่นเลย เขากำลังเล่นซ่อนหากันนะคะทุกคน เดี๋ยวปล่อยให้เขาพอดรักกันไป ส่วนคนที่นอนก็นอนไปนะคะ แล้วแบบหลับไม่สนอะไรเลย ใครจะทำอะไรก็เชิญนะคะทุกคน ฉันจะนอนนะ เป็นคู่ที่หวานแหววมาก น้ำเน่าแล้ว เป็นคู่ที่แบบหวานแหววหยดย้อยเหลือเกิน คุณย่าก็อยู่เป็นนะคะทุกคน วิคุณย่าร้องเพลงซะด้วย เดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้านะคะทุกคน ฝากติดตามน้องซากุระด้วยนะฮะ บ๊ายบาย